ทีวี LG 55 นิ้วนะครับ หลอด backlight เสียลูกค้าไม่รอนะครับ เพราะว่าเราต้องได้สั่งนอก รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ 6 โวลต์รุ่นใหญ่เลยทีนี้ลูกค้าบอกดัดแปลงเอานะครับ ผมก็เลยใช้เป็นรุ่นเล็กใส่แทนเข้าไป เจาะรูแล้วครับตอนนี้ จาก 24 เพิ่มเป็น 48 หลอดนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเจาะรูแล้วก็จะใส่หลอด backlight เข้าไปทีละหลอดทีละหลอดตามที่ ตำแหน่งที่ผมเจาะรูแล้วก็ mark ไว้แล้วนะครับตรงนี้จะเป็น ตำแหน่งที่ผมจะเริ่มใส่หลอด backlight เข้าไปนะครับ ด้านนี้นะครับ LG 55 นิ้วครับ จอเป็นสีม่วง หลอด backlight เสื่อมเราก็ต้อง ชอบเป็นนะครับนี่หลอด backlight ของ LG นะ ทำการเปลี่ยนใหม่เข้าไป อะไรตัวเดิมก็มีนะ แต่ว่าผมต้องได้สั่งนอกตัวนี้นะครับ ลูกค้ารอไม่ไหวแล้วก็เลย ลูกค้าต้องการเอาแบบวันเดียวจบ ก็เลยจัดให้ลูกค้าตาม คำขอก็แล้วกันครับเดินหลอดเข้าไปทีละหลอดนะครับใช้เป็นหลอดสำเร็จ ลักษณะนี้นะครับ หลอด เราก็เดินอ้าวมี หาหลอดซีดไปก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนออกตรงนี้หลอด ใช้เป็นหลอด DIY ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัดเสริมเอาครับ ก็เดินไปเรื่อยๆอาจจะไม่ตรงหน่อยแต่ว่าตรงรูครับ 55 นิ้วเครื่องนี้นะครับ LG จอม่วงก็ DIY หลอดออกนะครับ ก็กำลังต่อ หลอดอยู่นะครับ ต่อระบบสายไฟหลอดครับตรงนี้ครับ เป็นหลอด DIY นะครับ ก็ทดสอบ backlight ก่อนนะครับ โอ้ สว่างจ้าเลย โอเคแล้วนะครับผม backlight นี่สว่างโชติช่วงเลยครับ นี่แหละการ ใส่เข้าไปกัน ทดลองกับบอร์ดนะครับ สว่างโล่เลยครับ backlight โอ เคครับสว่าง โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวจะลองดูแสงกันว่ามันจะกระจายได้ดีเท่าไหร่ครับ นี่ก็จะเป็นหลอด DIY นะครับแทนหลอดชุดเดิม หลอดชุดเดิมก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดเดิมก็จะเป็นชุดนี้ ไม่มีนะครับมีอยู่แต่ว่าต้องได้สั่งนอกตัวนี้นะครับใหญ่มากเลยครับเห็นไหม หลอดนี่ใหญ่มากเลยโอ้โหนี่ต่างกันลิบลับเลย ก็ โอเค